สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กรรมาธิการพัฒนาการเมือง เชิญชวนร่วมโครงการจัดนิทรรศการและเสวนา Policy Watch Connect สองพันยี่สิบหก เชื่อมผู้ผลักดันนโยบายสาธารณะ สู่การจับตาการเลือกตั้ง ณ ห้องจัดเลี้ยง หนึ่งศูนย์สองถึงหนึ่งศูนย์สี่ ชั้น หนึ่ง อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา นำโดยนายนรเศรษฐ์ปรัชญากร ประธานคณะกรรมาธิการ แถลงข่าวเปิดงาน และเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมโครงการจัดนิทรรศการและเสวนา Policy Watch Connect สองพันยี่สิบหก เชื่อมผู้ผลักดันนโยบายสาธารณะ สู่การจับตาการเลือกตั้ง ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ร่วมกับศูนย์สื่อสารวาระทางสังคม และนโยบายสาธารณะ The Active ไทย พี บี เอส สถาบันพระปกเกล้า สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ระหว่างวันจันทร์ที่ สิบสอง ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวว่า ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต กำหนดให้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเลือกตั้งทั่วไป แม้ขณะนี้หลายพรรคการเมืองเริ่มนำเสนอนโยบายหาเสียง แต่พบว่าส่วนใหญ่ยังขาดกระบวนการรับฟังเสียงสะท้อนจากภาคประชาชน คณะกรรมาธิการจึงเห็นควรให้มีการวิเคราะห์นโยบายของรัฐในช่วงที่ผ่านมา และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมเสนอนโยบายในอนาคตที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง โดยได้เปิดเวทีเสวนารวม สิบสอง เวที ใน หก วิกฤตใหญ่ อาทิวิกฤตทางการเมือง วิกฤตทางสิ่งแวดล้อม วิกฤตทางสุขภาพ วิกฤตความเหลื่อมล้ำ และวิกฤตความน่าเชื่อถือของรัฐ ซึ่งเวทีเสวนาครั้งนี้จะรวบรวมเสียงของประชาชนและนักวิชาการ เพื่อสรุปเป็นชุดข้อเสนอเชิงนโยบาย ในรูปแบบสมุดปกขาว สำหรับนำเข้าสู่ตลาดนัดนโยบาย อันจะเป็นพื้นที่กลางเชื่อมโยงพรรคการเมือง ให้เข้ามารับฟังความต้องการที่แท้จริงของประชาชน และนำไปพัฒนาเป็นนโยบายที่ใช้บริหารประเทศในอนาคต จึงขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมการเสวนาของคณะกรรมาธิการ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้
ใช้กลไกของรัฐที่นำข้อเสนอที่มาจากการมีส่วนร่วมในสมัย
ก็หัวข้อก็คือในการเลือกตั้งที่ผมคาดหวังอะไรบ้างก็อย่างที่เห็นก็จะมีเรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังนะก็
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ